สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin Server ไต้หวันนะครับ ในคลิปนี้พามาชมอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกันนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตของวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ ซึ่งหลักๆที่อัปเดตก็คือ ที โอ ซี ซีซั่นใหม่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของ ที โอ ซี ซีซั่นใหม่นะครับ ซึ่งจะมีอัปเดตอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมปลอดภัยและถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน Line ผ่าน Facebook ได้หมดเลยนะครับ ลิงก์เติมเงินอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ ในส่วนแรกก็คือ Tower of Nightmare นะครับ หรือว่า ที โอ ซี ที่เราเรียกกันนะครับ โดยที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันอัปเดตเป็นซีซั่นที่ สาม แล้วนะครับ จะมีบอสใหม่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ประกอบด้วยม้าดำนะครับ Stormy Knight Valkyrie ขาวและดำนะครับ แล้วก็ Dark Lord นะครับ ซึ่งในแต่ละซีซั่นของ ที โอ ซี ครับจะเปลี่ยนแปลงบอสไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อย่าง ที โอ ซี ซีซั่นหนึ่งก็จะคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ drop จาก ที โอ ซี ซีซั่นที่สามนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นสีทองนะครับ จากเดิมตอนซีซั่นสองจะเป็นสีฟ้า แล้วก็ตอนซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ซีซั่นสามก็จะมีหลายระดับเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมีระดับสีฟ้า สีม่วง สีทอง แล้วก็สีแดงนะครับ ในระดับความยากแบบ normal ก็จะ drop แค่สีฟ้ากับสีม่วงนะครับ ระดับความยาก hard ก็จะ drop สีทองขึ้นมานะครับ แล้วก็ความยากระดับ Nightmare กับ Hell เนี่ยก็จะได้สีแดงขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ลูกแก้วในการอัพ stat ซีซั่นเนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วสีทองแบบนี้นะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าซีซั่นสามแล้วนะครับ ที โอ ซี เนี่ยยัง drop blueprint ของเลเวล เก้าสิบ อยู่เลยนะครับ เนื่องจากว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยปรับมาใหม่นะครับ ก็คือทุกๆอุปกรณ์ที่ drop จาก ที โอ ซี ซีซั่นใดก็ตามนะครับ จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ตัวละครเลเวล เก้าสิบ เลยนะครับ จากปกติก็คือพวกอุปกรณ์สีแดงเนี่ยจะใช้ได้ตอนเลเวล เก้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็อุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยจะใช้ได้ตอนเลเวล ร้อยนะครับ ตอนนี้เขาปรับมาใหม่หมดแล้ว ก็คือ เก้าสิบ ปุ๊บใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ที โอ ซี ซีซั่นใดก็ตามนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติจากอุปกรณ์ของ ที โอ ซี ซีซั่นล่าสุดเนี่ยจะดีกว่าอุปกรณ์ของซีซั่นก่อนๆนะครับ ขอยกตัวอย่างที่ธนูระดับสีทองของแต่ละซีซั่นละกันนะครับ ของซีซั่นล่าสุดนะครับจะมี เอ ที เค อยู่ที่ ห้าสองศูนย์ถึงห้าแปดสี่ นะครับ ของสีฟ้านะครับซีซั่นสองก็จะอยู่ที่ สามเก้าสี่ถึงสี่สี่สอง นะครับ แล้วก็ของซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สามห้าห้าถึงสามเก้าเก้า นะครับ อันนี้เป็นธนูของระดับสีทองเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ออปชันของอาวุธบางประเภทนะครับอาจจะมีการปรับให้ดีขึ้นด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดผมดูธนูของออปชันยูเล่นะครับก็จะเห็นว่า damage จากการบวกสิบห้านะครับจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกับธนูของซีซั่นสองเลยนะครับ แต่ว่า crit damage ของนกนะครับจะแรงขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมของซีซั่นสองจะเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ของซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของอาชีพอื่นก็จะมีปรับให้แรงขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพามาดูรูปลักษณ์ของธนู ที โอ ซี ซีซั่นสามกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของซีซั่นสองนะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิด TOC ซีซั่นสองของเซิร์ฟเวอร์ Global เข้ามาแล้วนะครับ ก็น่าจะมีการปรับที่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องของ Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ